เหมือนตอนสมัยรุ่นชาเด็กเด็กอะค่ะเขาจะแบบออดิชั่นเขาจะหามีโมเดลลิ่งติดต่อมาอะไรเงี้ยค่ะเขาติดต่อพี่สาวชามาค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วคุณแม่เนี่ยเอาไป2คน และพี่ชาเนี่ยเขา introvert ค่ะเขาไม่ชอบอยู่หน้ากล้องเขาทำไม่ได้
อืม
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมาเสียเที่ยวก็เลยเอาน้องมาเล่นแทนก็คือตัวชาเอง
ซึ่งณวันนั้นเราอายุเท่าไหร่
ชา3 ขวบมั้งคะ
3 ขวบ
แล้วพี่ล่ะคะแล้วพี่หนู
ใช่ พี่ห่างกับชา2 ปีค่ะ
อ๋อก็5 ขวบ
ใช่เขาต้องการเด็ก5 ขวบ
แล้วเราเล่นเป็นเด็ก5 ขวบเหรอ
ใช่ต้องเล่นเป็นเด็ก5 ขวบ
แล้วสุดท้ายเราได้ป่ะ
ได้ค่ะ
ได้ด้วย
โหเจ๋งอะ
แล้วยังจำอะไรได้บ้างไหมวันนั้นเข้าใจไหมว่านี่คือฉันมาเป็นนักแสดงเด็ก
ฮะ
ชาจำไม่ได้เลยค่ะแต่ว่าแม่เล่าให้ฟังว่าหนูเดินเข้าไปแล้วก็แบบแนะนำตัวเองสวัสดีค่ะหนูชื่อชาเลตแล้วก็แบบสดใสมาก
หนูเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
จริงเหรอคะ
เออและแสดงว่าคุณแม่เองก็อยาก support ให้ลูกๆได้เข้าสู่วงการบันเทิง
คือแม่ชาเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เลยแบบโอกาสเข้ามาอยากทำไหมอยากทำก็ลองลองชอบเรียนศิลปะก็ศิลปะไปอะไรเงี้ยแต่พอชาลองอันเนี้ยค่ะแล้วพอทำตัวเนี้ยทำได้ดีพอมันมีตัวต่อไปมาชาก็อยากทำอีกอยากทำอีกเขาก็เลยโอเคถ้าอยากทำอะไรเขาก็
ค่ะ อืม
support สิ่งที่เราอยากทำ
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้แบบมุ่งมั่นว่าลูกจะต้องเป็นดาราเท่านั้น
อืมอืมอืม
และอย่างตอนนั้นตอนเด็กๆที่เราต้องรับบทบาทอย่างเช่นแบบร้องไห้เสียใจณวันนั้นเรายังไม่เข้าใจอะไรเหล่านี้เลยเราแสดงไปได้ไง
อะไรเงี้ย
เล่นได้ยังไง
หรือว่าเราป้ายยาหม่องมีคนหยิกเท้าเธออยู่เอาเข็มจิ้มอะไรอย่างเงี้ยมีป่ะ
ไม่มี เบอร์นั้นเลยเหรอ
บางคนเขาบอกว่ามีนะนักแสดงผู้ใหญ่บางคนเขาเอายาหม่องทายังมีเลย
ใช่ไหมคะ อ๋อใช่เคยมีคนแนะนำหนูอยู่
ครับ
แต่ว่าไม่มีเลยนะคะเท่าที่จำความได้เหมือนชาว่าแม่อธิบายชาให้เข้าใจอย่างละเอียด
อืม
โดยที่เขาจะทดแทนจากเรื่องใกล้ๆตัวเราแม่ในเรื่องต้องเสียชีวิตแม่เขาก็ทดแทนง่ายๆเลยถ้าชีวิตหนูตอนนี้ไม่มีมาม่าหนูจะเสียใจไหมอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบมันคงเศร้ามากๆนะแล้วชารู้สึกว่าชาคิดตามเนื้อเรื่องได้เร็วก็เลยแบบเหมือนมันอินตามเหมือนอ่านหนังสือดูหนังแล้วเราอินตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แหละ
ใช่ใช่
แล้วตอนช่วงเด็กๆตอนนั้นเรามีแบบงอแงแบบไม่อยากทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยมีเลยค่ะเหมือนชา enjoy มากๆที่จะอยู่กับทุกคนแบบสนุกที่ได้ไปแบบไปโรงเรียนก็สนุกอยู่กับเพื่อนแล้วพอแบบโอเคเราจะใกล้เวลาทำงานเราก็จะไปเจออีกสังคมหนึ่งอะค่ะก็
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ค่ะ
สนุกที่จะไปอยู่แล้ววันนี้มีซีนอะไรน่าสนุกสนุกก็จะตื่นเต้นอย่างเงี้ยเคยเล่นกับลุงเออนันต์บุญนาคค่ะการที่ได้นั่งฟังเรื่องราวของลุงเอมันสนุกสนุกแบบเขาผ่านอะไรมาบ้างหรือแบบเรื่องราวชีวิตเขาอย่างเงี้ยค่ะเพราะเรายังเด็กเรายังไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตยาวขนาดนั้น
แล้วเรามีไหมที่แบบวันนี้ เพื่อนๆที่โรงเรียนเขาทำสิ่งนี้แล้วเราอยากอยู่ทำสิ่งนี้กับเพื่อนแต่อยู่ไม่ได้ฉันต้องไปทำงาน
มันมีค่ะมันมีเป็นปกติเลยเพราะว่าแบ่งเวลาเราก็ต้องเลือกว่าฝั่งไหนเราจะไปทำงานฝั่งไหนจะไปเรียนมันจะมีบางโมเมนต์ที่เราแบบ สมมติเหตุการณ์วันนี้เกิดอะไรขึ้นสักอย่างที่โรงเรียนชาไม่อยู่วันรุ่งขึ้นชาไปแล้วเพื่อนเขาก็ยังพูดถึงกับเรื่องราวเหตุการณ์นั้นชา
เราถือว่าเราหลุดไป
หลุดไปจากตรงนั้นแต่ชารู้สึกว่า สิ่งที่ชาได้อีกฝั่งเนี่ยมันคือสิ่งที่ไม่มีใครได้เลย
อืม
กับการที่ทุกวันนี้ชาได้ทำงานหาเงินแล้วชาก็สามารถต่อยอดไม่ใช่แค่นักแสดงแต่ชาเรียนเบื้องหลังได้อีกแบบได้รู้ตัวเองได้เร็วกว่าอย่างเงี้ยชาก็รู้สึกว่าแบบได้อย่างมันเสียอย่างแค่พลาดเหตุการณ์นั้นมันไม่ได้ทำให้ความเป็นเด็กเราน้อยลงอะ
อ่า